สาระเร็ว channel ครับมาตั้งค่านาฬิกานะ SKMEI นะครับตัวผู้หญิงเล็กๆนะรุ่น 1345 นะรุ่นนี้ก็มีแค่ 3 ปุ่มนะครับก็คือด้านซ้าย 2 ด้านขวา ปุ่มหนึ่งนะอันดับแรกนะให้เรากดมาที่ ให้กดที่ขวาล่างนะ กดจนวินาทีกระพริบนะเสร็จแล้วให้เรากดที่ ด้านขวา 1 ครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมดนะ เราจะเห็นว่าด้านหน้ากระพริบนี่ก็คือชั่วโมงนะครับเราจะตั้งเป็น3 ทุ่มนะ ให้เรากดที่ ซ้ายบนนะครับไล่ไปเลยนะ จะเห็นว่าตัวนี้ มันจะเป็น PM ตัว P กับตัว M นะ 2 PM นั่นก็คือบ่าย2นะเดี๋ยวกดให้ดูนะครับ5 โมง 6 โมงทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม พอถึงเที่ยงคืนปุ๊บPM เขาจะหายไปเห็นไหม1นะครับ2 3 4 5 6 7 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมง เห็นไหมพอถึงเที่ยงปุ๊บ PM ก็จะขึ้นมาทันทีนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการตั้งเนาะ เราก็กดไล่ไปเลยครับ3 ทุ่มก็คือ 9 PM นะครับกดไปนะครับก็คือกด ซ้ายบนนะไล่ไปเรื่อย 9 PM เสร็จนะ เราจะตั้งเป็น นาทีนะให้เรากดที่ ด้านขวานะครับจะเห็นว่าด้านหลังกระพริบอันนี้ก็คือ เป็นนาทีเนาะเราก็กดไปเลยสมมติเราจะตั้งเป็น 20 นะครับกดด้าน ซ้ายบน เสร็จแล้วนะครับให้เรากดที่ ด้านขวา1ครั้งเพื่อเปลี่ยนโหมด ตรงนี้ที่กระพริบนี่ก็คือเดือนนะสมมติว่าเดือนนี้เป็นเดือน6นะก็กดที่ซ้ายบนเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาตั้งวันที่นะให้เรากดที่ด้านขวาอีก1ครั้ง เห็นไหมด้านบนกระพริบนะครับ สมมุติว่าวันนี้เป็นวันที่20นะกดซ้ายบนนะครับไล่ไปเลยเดินหน้าอย่างเดียวเนาะถอยหลังไม่ได้ถ้าเลยไปอย่างเงี้ย เราจะตั้งวันที่20เราก็กดไปเรื่อยๆวนนะครับเนี่ยเขาจะวนกลับมาให้เองเนาะ ทุกฟังก์ชันนะครับก็คือใช้สูตรกดเดินหน้าไปแล้วเขาจะวนกลับมาอีกรอบนะ โอเค20นะครับ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดที่ ด้านขวา1ครั้งนะครับเพื่อเปลี่ยนโหมด นะ อันนี้เครื่องรวนนิดนึงนะครับ ถ้าเรากดที่ด้านขวาเสร็จเนี่ย เดี๋ยว กดที่ด้านขวานี่ก็คือตัว สัปดาห์จะกระพริบนะครับ อาการตัวนี้ที่เป็นก็คือ แบตจะหมดนะครับทีเนี้ยเมื่อ เรากดที่ด้านขวาแล้วจะเห็นว่าตรงนี้กระพริบนะครับ FR นี่ก็คือ Friday นะวันศุกร์นะเราก็เลือกเอาครับจะเอาวันไหนนะ เราก็กดที่ซ้ายบนเนาะ SA Saturday เนาะ SU Sunday วันอาทิตย์ MO Monday เนาะวันจันทร์ TU Tuesday วันอังคารนะ WE วันพุธนะครับ TH วันพฤหัสนะครับ FR Friday วันศุกร์นะ เมื่อเราได้เสร็จเราก็กด ที่ด้านขวาอีกหนึ่งครั้งนะครับ เราจะวนกลับมาที่เดิมเห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ วิธีการตั้งค่า ให้เรากดที่ด้านซ้ายล่างหนึ่งครั้งนะครับก็จบนะครับ อันนี้รุ่นนี้ไม่สามารถที่จะตั้งเป็น 24 ชั่วโมงได้เนาะ ได้ให้เรากดที่ ซ้ายบนนะครับ แล้วเขาจะเปลี่ยนให้เนาะ นี่ง่ายๆนะครับ บางทีก่อนที่เราจะตั้งให้เรากดที่ซ้ายบนดูนะ สมมุติว่าบางทีเลข 9 อย่างเงี้ยนะครับ มันจะเปลี่ยนมาเป็น 21 เราก็จะตั้งง่ายขึ้นนะครับ ก็คือใช้ฟังก์ชันเดิมก็คือกดที่ ซ้ายล่างอย่างนี้นะครับ จนวินาทีกระพริบเห็นไหม เสร็จแล้วเราก็กดด้านขวานะครับเราก็ไล่ไปเรื่อยนะครับ ก็จะตั้งง่ายหน่อยนะครับ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการตั้งค่านาฬิกา SKMEI นะครับ ของผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากับสาระเร็ว channel วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีทุกท่าน